จะพาไป หานำ
สวัสดีคร
สวัสัดีครับ
บ วันนี้ก็อยู่กับเราช่องพลายทองเงินนะครับผมวันนี้ก็จะมาเป็นสะพานบุญให้กับ เอฟ ซี นะครับผม เอฟ ซี ใจดีจาก คุณนายชรสวัสดิ์ปัญญาวงศ์นะครับส่งคะแนนมาให้พลายทองเงินแล้วก็พลายนำโชคนะครับผม เราก็จะไปมอบให้กับพลายนำโชคที่หลักของพลายนำโชควันนี้ครับแล้วก็ จะขึ้นรถไปกับคุณตานะครับผมนี่ ขึ้นรถไปกับคุณตาเพราะคุณตาเดินไม่ค่อยดีเนาะขาไม่ค่อยดีครับผม อ่าไปกันเลยครับผม
อืม
ขึ้นรถเลยครับ
วันนี้ก็จะ ขึ้นรถไปกับคุณตาเลยนะคะ
มองเก้าแค่นี้แฟนมองเราสู้
อ๋อโอ้นั่งทางนี้ครับผมกำลังใจเสมอกัน
เออ
balance กันนะครับผม
<chuckles>
อ่า
โอ้ ฟาเลน
ให้คุณตาบุญเฟอร์ครับ <laughs> อ่ะไปเลยตา
<chuckles> เออ โอ
โอ้้อย่าซิ่งอย่าซิ่งใจเย็นๆครับ
เดี๋ยวให้รถเขามาก่อน
<chuckles>
อ๋อ โอ้ช้างกำลังมาอาบน้ำตอนเย็นนะครับนี่คือครับผม
อ๋อ
ที่อาบน้ำช้างครับผม
บ้านของ บ้านของคุณตาก็จะอยู่ เอ่อ ตรงข้ามกับ
ลานแสดงช้างของอบจ
ลานแสดงช้างของ
ครับผม
คชศึกษานะคะ
ครับ
อืม
แต่ในกงเดียวเขาไอ้ไอ้ที่นั่นไอ้ก็มันมองไอ้ใกล้ตกขึ้นมาตายดึงห้อยใส่แน่
พ่อพลายเห็นคุณตามาจำรถได้นะคะ
ชอบเราจะหน้าดึงเจอไปตั้ง แต่มอนไอ้กินกับพวกเราโ
อ่ะเมื่อเห็นเจ้าของมาก็จะแสดงอาการดีใจนะคะเนี่ย
ครับว่า
เห็นคุณตามาแล้ว
ได้กินอาหารเนาะ ใครโค้มาก็ได้กินอาหารเนาะ อ่า
โอ้ย้อนแสงหรือเปล่าเนาะฟาเลน
เอา
โอ้จะย้อนแสงนะคะ ต้อง ต้องมายืนฝั่งนี้ค่ะ นี่หลักของพ่อพลายนำโชคนะคะ
ตัดต้นกล้วยให้กินก่อน
ผมไปให้ดีกว่าคุณตามั้ย
อ่าต้นไหนก็ได้ต้นใหญ่ๆเลย
อ่ะ อ่ะฟาเลนตัดให้คุณตา
เออต้นเล็กๆต้นใหญ่ๆเลย อ่ากินอ้อยไปด้วย อร่อยมากอยู่ใกล้ๆสบายไม่ต้อง
ตัดตัดเป็นท่อนก่อนฟาเลน
มาตัดเป็นท่อนก็มีนะครับ
ตัด ตัดเป็นท่อนก่อน
ตัดเป็นท่อนแล้วก็โยน
นี่พ่อพลายเห็นต้นกล้วยก็จะไปกินแล้วค่ะ
ขานะ
โอ้นี่ตาเข้าดีมากเลยตา
โอ้
เข้าดีว่าตัดต้นกล้วยเข้าอย่างนี้แหละ แต่ตัดต้นไม้ไม่ค่อยเข้าเออ
วันนี้ได้มา เป็นควานพ่อพลายนำโชคด้วยค่ะ ควานลีน
ต้นกล้วยเกิดจากสวยเลยมีลูก
โอ้เนาะ ตาเป็นคนขยันครับปลูกอะไรก็เกิดดีครับ เอฟ ซี ครับผม มามอบคะแนนให้กับคุณตานะครับผมเนี่ย
คร
เอฟ ซี ใจดีท่านัส่งมาให้เนาะ
บผม
ครับ
ค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ครับ ค่าอาหารช้างช่วย พลายนำโชคนะครับผม
ขอให้โชคดีร่ำรวยอย่าเจ็บอย่าจนนะครับ
ครับ ครับผม
ค่ะ
สมความมุ่งมั่นปรารถนาครับผม
ครับ
ต้องมายืนฝั่งนี้ค่ะ เพราะว่าพระอาทิตย์จะเปลี่ยนทิศทางนะคะ
ผมเสียงอยู่ตรงนี้โอ้คุณตาตรงนี้นะตา
ใช่ค่ะ <chuckles>
รถเสียงครับผม
ตอนนี้ถ้าปกติพระอาทิตย์ก็จะอยู่ข้างหลังแม่ควานนะคะ แต่ตอนนี้เปลี่ยนทิศทางค่ะ เออ มาดูพ่อพลายนำโชคค่ะ
ครับ
คุณตา พ่อพลาย เอ่อ มีอาการยังไงมั่งคะหน้าหนาว
ไม่เป็นไรดี
หนาวไหมตา
หนาวไหมคะ
มันก็หนาวเหมือนกันนะมันสั่นๆนะ
อ๋อใช่ค่ะ เพราะว่าหน้าหนาวช้างก็จะ
จะหนาว
จะหนาวด้วยนะคะ
ครับเพราะช้างเริ่มมีอายุก็เริ่มหนาวแล้วตา
ใช่ค่ะ ถ้าช้างมีอายุก็จะหนาวค่ะ
ครับก็เหมือนคนนะครับผม
จะตัวจะสั่นนะคะ
ครับ
เวลาหน้าหนาว
ถ้าคนก็หนาวก็ยังไม่กล้าอาบน้ำเลย
พ่อใหญ่ก็เหมือนกันนะคะ
ครับกันเหมือนกัน
อ่ะ มายืนฝั่งนี้ค่ะ
ครับผมไหน ตรงนี้นะ
ถ้าหนาวนี้ต้อง เอ่อ ก่อไฟนะคะ ให้ความอบอุ่นค่ะ
ครับผม
อ่า อืม ก็กินอาหาร เอ่อ ดีเป็นปกติใช่ไหมคะคุณตา
ปกติ อย่างเรียบร้อยอ้วนขึ้นนิดๆหน่อยๆ
ครับผม เดินสมบูรณ์
สมบูรณ์แล้ว
เดินสมบูรณ์ ไปหมด
โอ้ ก็ต้อง แสดงความ
เสียใจกับคุณตาเรื่องที่เสียช้างไปเชือกหนึ่งเนาะตาเนาะ
เสียใจกับคุณตานะคะที่ เสีย เสีย อ่า พ่อพลายค่ะ
ตัวนั้นมัน
ลายอะไรเนาะ
พลายบุญรอด
พลายบุญรอดนะคะเพราะว่าตอนพ่อพลายเสียนี้
ลายบุญรอดครับผม เราไม่อยู่ครับเราก็ไปช่วงตากข้าวพอดีครับเกี่ยวข้าวครับผม
ไป ตากข้าวเกี่ยวข้าวค่ะ
การนี้ทำ ตากข้าวยังไม่เสร็จเลยตอนช้างเสีย
ครับ ตอนของตาเสียนะตากข้าวอยู่เหมือนกันบ่
ครับ ตากข้าวยังไม่เสร็จ
อ๋อการเป็นยังไงบ้างคุณตา
แต่ว่า งูขาไม่ได้
โอ้งอขาไม่ได้
ขามันเป็นอย่างนี้เลยตรงอย่างนี้
คือเหมือนตะคริวเลยใช่ไหม
ครับมันทำอย่างนี้ไม่ได้เลยครับผม
พับไม่ได้พับไม่ได้ ขาพับไม่ได้ใช่ไหม
มันล้มลงก็
อ๋อ
เสีย
อืมค่ะ
เป็นมากี่วัน
วันเดียวเองครับผมปันถึงตอน
โอ้วันเดียวเนาะ
เช้ามาก็ล้มลงก็ตายไปเลย
โอ้ ล้ม ล้มแล้วก็ไปเลย
เขาท้องมีท้องอะไรไหมตา
ครับผม ไม่ทุกปกติ
สมบูรณ์อยู่ใช่ไหม
อ๋อ
มันแบบมันทำท่าจะตกมันเดือนหน้านี่แหละถ้าถ้ามันไม่เป็นอย่างนั้น
โอ้ถ้าเขาไม่เสียใช่ไหม
ครับผมแต่ไม่รู้มันเป็นไรขามันพับไม่ได้
อืมค่ะ โอ้ อาจจะ
ครับ
ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
กล้ามเนื้อเกร็ง
ตกมันไหม
ฮะ
ตกมันด้วยไหม
ไม่ตก
โอ้มันตกมันนึกว่าตกมันอ๋อมันตกมันใช่
ไม่ตก
ไม่ไม่ได้ตกมัน
ไหม
อืม
มันปกติผมเข้าไปเก็บขี้เก็บ
วันเดียว
เป็น
อะไร
โอ้วันเดียวล้มลงไปเลย
วันเดียวแล้วแล้วหมอเขาได้ว่าเป็นโรคอะไรหรือบอก
หมอก็ไม่ได้เห็นเลยหมอมาก็แค่ให้ยาให้น้ำเกลือเอาน้ำเกลือออก
น้ำเกลือป่ะ
ผมมาตอนมันนอนอยู่มันก็ยังกินของอยู่ผมจะป้อนพวกกล้วยพวกอะไร
อ๋อ ครับ
พอป้อนกล้วยแล้วผมเอาน้ำให้กินมันก็เสียไปเลย
โอ้
โอ้ ค่ะ
ตาย
ค่ะ
ครับผม
ตอนนี้คุณตาก็ เอ่อ ดีขึ้นบ้างแล้วหรือยังคะ?
ก็
ทำใจได้ยัง
<chuckles>
มันเป็น
ก็คิดถึงเนาะคะคุณตา
ช้างที่ตัวนี้ตัวแรกของผมอะ
อ๋อครับ
ผู้ที่สร้างทุกอย่างขึ้นมานะ
ครับก็คิดถึงเป็นธรรมดาเนาะ
ครับ คิดถึงเป็นธรรมดา
เคยได้โยนอาหารเคยได้เอาอาหารให้กินก็ยังคิดถึงอยู่เนาะ
ครับแบบแบบแต่ก่อนคนรู้จักผมก็ช้างตัวนี้แหละครับ
ก็เลี้ยงดูค่ะ
อ๋อครับผม
ผมช้างที่มาทีหลังนี่ก็เพราะช้างตัวนี้แหละทำมาหากิน
อ๋อ ช้างเชือกแรกของคุณตาเลย
ไปอย่างงี้นะช้างเชือกแรกของ
ก็พลายบุญรอด
นี้ผมเลยอะ
ที่ทำให้คุณตาได้ลืมตาอ้าปากได้ถึงทุกวันนี้เนาะ
ได้ ครับครับครับมีทุกอย่าง
ครับผมก็ตัวนี้เชือกแรกดีเนาะ
ครับ
ครับผมก็คิดถึงเป็นธรรมดาเนาะ
ไม่รู้จะว่ายังไงคือว่า พูดแล้วก็เสียใจเหมือนกัน แต่คุณพ่อก็บอกว่ามันเป็นเรื่องธรรมชาติของทุกชีวิตแหละเขาบอกอย่างนั้นนะ
อ๋อ ครับผม ครับใช่
เราก็ต้อง
ใช่ค่ะ
ครับครับ
ทำใจอะ
ค่ะคุณ
ครับผม
เราก็ไม่รู้
ตา
มี
จะพูดยังไง
มีมีอยู่ก็ต้องมีจากเนาะ
ครับผม
ครับมีอยู่ก็ต้องมีจากครับผมเป็นเรื่องธรรมดาของ
สัตว์โลกค่ะ
วัฏจักร
อืม
ของ
วัฏจักรเนาะ
วัฏจักรของโลกนะคะ
ครับผม
คุณพ่อก็ว่าไม่ต้องร้องไห้ มึงก็ตายเหมือนกันวันหลังก็บอกอย่างนั้น
ครับ
อ๋อค่ะ
นะ
ใช่ครับเราต้องมีพบต้องมีจากทุกคนเนาะตาเนาะไม่ว่าวันไหน
มากเลยค่ะ
คือว่ามันเป็น
นั่นเองครับผม
ยังไม่ถึงเวลาของเรา
ครับ
เพราะว่าอย่างนั้น
ครับผม
เราก็ต้องยอมรับตรงนี้
ครับผม
<chuckles>
จะว่ายังไง
ครับก็ให้กำลังใจคุณตาเนาะสู้ๆกันต่อ
ครับ ครับ
เพราะว่า
ไปครับผม
ขอบคุณ
เราก็
ครับ
ครับ
เคยเอ่อ
เพราะว่าเราต้องมี
เคยเจอ
ช้างดูแลอีกหลายเชือกเนาะ
ครับครับ
ผมก็ผ่านมาเหมือนกันจุดนี้ผมก็เสียไปแล้วเชือกหนึ่งเหมือน
ครับ เคย
ค่ะ
กันครับ
มีทุกคนแหละ
ครับผม
เขา
ก็ โอ้ทำใจกว่าจะทำใจได้ค่ะคุณตา
เรื่องแบบนี้ครับผม
ตอนที่พ่อใหญ่คำแสนเสียค่ะ
ครับครับ ครับ
ครับ
แต่ก็ทุกวันก็ยังคิดเหมือนกันแหละก็คิดไปแบบหนึ่งก็อ้าวเรามัวแต่ไปคิด แล้วก็คนที่ช้างที่อยู่กับเราก็ต้องดู
ครับ
อ๋อค่ะ
อีก
ครับต้องมี
คุณตา
ต่อไป
ภาระคอยดูแลอีกเนาะ
ครับครับครับ
ลูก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 อีกเนาะ
คือคือว่าเขาสร้างบุญมากับเราแค่นั้นนะครับผมผมคิดอย่างนั้นนะ
ครับผม แค่นี้เองเนาะ ครับผม ครับผม
คือว่าเราได้สร้างชีวิตมาร่วมกันแค่นี้
ครับก็ขอให้คุณตาสู้ๆต่อไปเนาะตาเนาะตาก็พูดแล้วตาก็ซึ้ง
ครับผมครับขอบคุณ
<chuckles>
ใจเห็นตาคุณตาแล้วก็ยังเสียใจก็เป็นกำลังใจให้คุณตาสู้ต่อไปนะครับผม
โอ้ ค่ะ โอ้เป็นกำลังใจให้นะคะคุณตา
ครับผม
ผมขอบคุณครับ
ค่ะ
ครับอืม
ก็ต้องขอบพระคุณค่ะ ผู้ใหญ่ใจดีวันนี้ด้วยนะ
ครับ
ครับ
คะที่
ครับ
ขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีครับ
สนับสนุนอาหาร ช้างของพ่อใหญ่พลายทองเงินแล้วก็พลายนำ
แล้วก็พลายนำโชคนะครับผม
พลายนำโชค
โชค
ครับ
แล้วก็ เอฟ ซี อีกท่านหนึ่งนะคะ คุณพี่ออฟ ใช่หรือเปล่าคะ ฟาริน
ครับนั้นส่งให้พญายทองเงินครับผมครับผม
ค่ะ แล้วก็ให้พ่อใหญ่ทองเงินด้วยนะคะ
ครับผม ครับก็ ขออวยพรให้ท่านนะครับจะมีแต่ความสุขความเจริญ สุขภาพร่างกายแข็งแรงครับผมร่ำรวยร่ำรวยครับเป็นเศรษฐีหมื่นล้านพันล้าน รวยแล้วรวยอีกครับรวยแบบมีข้อกำหนดข้อยกเว้นนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ให้ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผม รับชมกันพอสมควรแล้วนะครับผมก็ขอขอบคุณทุกๆกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผม จากคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามในช่องพลายถึงด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวว่าสวัสดีครับขอบคุณครับผม
ขอบคุณค่ะ
ครับผม
สวัสดีค่ะ
ครับเป็นกำลังใจให้คุณตานะครับผม ครับผม